ห่วยไปใส่อีกบาทนี่ห่วย ไม่หยังเราเย็นนี่ไม่หยังล่ะ
ตับบาน
โอ้โห
อยากกินเอาเดี๋ยวในตอนนึงเอามอมมอมมอม
ป้า อื้อหือ
อ่ะมุม
ป้าดพี่น้อง
โอ้ย
อืมมุม
เอามาคือมาคือป้อนเขาให้หมาโอ้ยป้อนเขาคือป้อนเขาให้นกสะบัดนี่
ว่าเขามาจากไหนคนฮะ
นี่หยังเราตาหวานจี
เอาอีกบ่อีกบ่
ตับบาน ฮะ
อีกบ่นี่
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ็ดแก้วเจ้ามันเดียว
บ่
พี่น้องครับเบิ้งครับอื้อหือตับสดๆนะครับ โอ้โห สวัสดีครับอาจารย์ป๋องครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห บรรยากาศตอนนี้เราถึงแล้วนะฮะกับร้านลาบลุงดีบ้านทลาดพี่น้องครับ ไปใส่เนาะเสียทวนเจออนขาของอยู่บ่
อยู่บ่
มีใครอยู่ไหมโอ้มีคนอยู่บ้านนี่โอ้ยข้าคุยงานเขาจะจ้างมาล่ำวันที่สองอำเภอบันผือ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวตอดเออเข้าร้านต้องตรวจ
เขาต
สามสิบสี่ สามสิบห้า
หิวข้าวครับ
สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับสวัสดีครับ หิวข่าวอ้ายหิวข่าวสวัสดีครับผม มาสวัสดีปีใหม่อ้าย บรรยากาศตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ เป็นร้านลาบที่เงียบเหงาไหมไม่เงียบเหงาครับ ตอนนี้หกโมงเช้าครับ เมื่อวานนี้มาตีห้าครับก็มีครับลูกค้าบางท่านนะ อือหือพี่น้องครับ โอ้โห
โอ้
โอ้ยผู้จัดการไปล้างรถครับเพราะว่าจะขึ้นเมืองเลยครับ
ไป
สีขึ้นเมืองเลยแล้วนี่นะ อื้อหือพี่น้อง
อันยังนอง้
อุ ยเอาจันปอกเอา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 ก่อยฟักอีกวันเนี่ย
เอาเอาเอาก้อยฟักครับ
อืม
ก้อยฟัก
ก้อยฟักลาบตับต้ม อืมพี่น้องครับ ความสะอาดนะพี่น้องเด้อมีโอกาสมาหาหลานลาบที่ชายเฮ้านะครับ กับร้านลมดีพี่น้องครับผมนะครับทำเป็นเซตให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอือหือแล้วก็ลาบเสือมได้เด้อ สะอาดสะอาดพี่น้องครับ ของเครื่องเราสะอาดนะครับ แมงบ้านบะมี่ต่อมพี่น้องครับพี่นี่มีเรื่องดีครับผมนะครับ ผมนะโอ้โหตอนนี้พ่อค้าเป๊กแล้วหรือยังเพราะว่าไม่เป๊กนะครับหยุดเป๊กมาหลายปีแล้วครับผม
น้ำก็ยังบ่อาบ
น้ำมะลาบอืมบรรยากาศร้านลาบเพียงมากมาจากพี่น้องครับร้านลาบลงดีครับ มีอาหารราคาถูกๆพี่น้องครับก้อยขมต้มแซ่บราคา 50 บาท คืออิ่มแบบราชา แต่ราคาแบบชาวบ้านนะพี่น้องเด้อนะครับเมนูครับก้อยขมลาบสุกลาบดิบต้มแซ่บตบตับหวานเสือสะดุ้งลวกขาไล่จำจุร่วม น้ำแข็งถังละ 50โอ้ย10บาท บริการตัวเองนะคะตักใส่แก้วไม่คิดตังค์ครับพี่น้องครับนะฮะมามาพี่พี่ป้าพี่มองกลางมองกลางเขาบีมันยังแกล้งมาอืมอืมอืมลมจังเสียลม ลมว้อยว้อยใกล้ถึงพันอาสินฝนใกล้ดินแท้แพงง่ายวันนี้บาเสกด้วยนะครับโอ้ยพี่น้องครับเมื่อนี้มีแต่สายเหลืองนะครับ
สวัสดีครับผม
พี่น้องใส่เสื้อเหลืองทุกคนครับผมห่วยไปใส่อีกบาทนี่ห่วย ไม่หยังเราเย็นนี่ไม่หยังล่ะ
ตับบาน
โอ้โห
อยากกิน
ป้า
ตอนนึงเอา
อื้อหือ
มอมมอมมอม
อ่ะมุม
ว้าดพี่น้อง
โอ้ย
อืมมุม
เอามาคือมาคือป้อนเขาให้หมาโอ้ยป้อนเขาคือป้อนเขาให้นกสะบัดนี่
ว่าเขามาจากไหนคนฮะ
นี่หยังเหรอตาหวานสิ
เอาอีกบ่อีกบ่
ตะบาน ฮะ
อื้อหือ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ็ดแก้วเจ้ามันเดียว
บ่
พี่น้องครับเบิ้งครับอื้อหือตับสดๆนะครับ โอ้โหไอ้เจ้ามากจริงๆสบจันปอง
อืม โอ้ยขันนี้แก้วสดเลยแหละ
ป้าดพี่น้องครับ โอ้สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับสวัสดีพี่ใหม่ครับ นี่พี่อ้อนครับ
คือเก่าบ่
สุดยอดพี่น้องครับ ผม อือหือ
แซ่บคือเก่าบ่อ้ายตัวเฮ็ดให้
ท่านท่านอะไรซิมอยู่ครับพี่น้องครับ
ซิมซิมจานปองซิม
ครับผมครับ เรียบร้อยพี่น้องครับ โอ้โห นี่คือลาบตับพี่น้องครับ ลาบตับหวาน โอ้โห อันนี้เสือสะดุ้ง
ครับ
อันนี้แจวขมๆพี่น้องครับพร้อมด้วยก้อยฟักนะครับ ผมอื้อหือขากหลายครับ รวมไปถึงต้มแซ่บๆพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมห้วยอาจารย์ปอง
ครับครับ
แม่นำยังไงเอา
ฮะ
นี่
อันไหนครับนี่นี่ป่ะครับ
นี่เออ
น้ำขาวหวานครับ
น้ำข้าวหวานติ
แม่นครับ
ห่วย
ฮะ
จัดมาละจัดมา
อ่ะอ่ะจักก่อนจะกินเขาวครับ
อือหื อจักเป็กนี่แหละครับผมเอาปลาเสกที่เขาขึ้นมาแม่ปลา
เอาห้วยโอ้ย
เอ้ยใส่ดูหลามาดูไอ้
ฮะ
ว่ามันสิซีมน้ำ
น้ำข้าวหวานบ้านเฮาเนาะ
น้ำขาวหวานครับ
ข้าวหวานก่อนน่ะเอา
อืมอันนี้น้ำข้าวหวานนะพี่น้องเด้อบ่เป็นน้ำอื่นนะครับเด้อขออนุญาตครับผม
จิ้มน้ำขาวหวานนะครับ ปึ๊บ
ปาด
น้ำขาวหวานทีนี้
น้ำข้าวหวานมาแต่บ้านบ้านใหญ่
แม่นครับตัวเอสครับ
พุ่น ทั้งร้อยเอ็ดพุ่น
บทบ่แม่นนี่ว่าเขาเดือนที่สอง
นี่ล่ะเขาได้สอนยังกำลังอยู่ปะเฮ้ย
โอ้ยเสียบไปเอาครับ
เอามาลองเบิ่งกันดูมา
อืมพี่น้องครับนี่แหละอ่าเขาเรียกว่า อ่าเครื่องดื่มบ้านเฮาสมุนไพรพื้นบ้านเนาะ
แม่นครับ
โอ้
วิธีอีสานครับ
เอาง่ายๆว่าอืมอืมเราโทษนี่แหละเอ้าเอาง่ายๆนี่แหละเออแต่ว่ามันเราโทษเป็นน้ำขาวหวานน้ำขาวหมาก
แม่นครับ ครับ แม่นครับ เอา
อื้อพี่น้องครับ
ลุยป่าลุยลุย
เอาอุ้ยพี่น้องลุยมากินข้าวน้ำกับพี่น้องครับบรรยากาศของร้านลาบลุงดีพี่น้องกายไปกายมาเส้นปังโคนบึงบึงการ
ครับ
นะพี่น้องเด้อจากปังโคนไปเนี่ยมันสองกิโลกว่าสามกิโลจันปอง
แม่นครับ
บ้านทาลาด
ครับ
ครับผมพี่น้องเห็นฟังขวามือเห็นไปลาบลุงดีเจิ้นเทินแบบนี้พี่น้องอย่าลืมครับ แวะเขามาเลย แวะเขามาเลยนะครับ พี่น้องครับเห็นเลยนะครับกับร้านลาบลุงดีแซ่บๆนะครับเฮียทวนเจออนบริการพี่บริการน้องบริการทุกแบบประทับใจ เอาใจพี่เอาใจน้องนะครับผมความแสบความนัวมือนี่เต็มที่กันแท้แม่นแน่นอนอ่าลุยจันปองลุยลุยพี่น้องครับ โอ้โหแสบหลายเอาป๋าลุยป๋า
ลุยครับลุย
มามามาเข้ามากันอาจารย์เอาตั้งไปพุ่น
ป๋าป๋า อื ม
จำขอความนี้ง่ายเลย
อืมคำใหญ่ๆเนี่ย
ครับผมอุ้ยเมื่อจันปองมันจะเป็นนี่แหละ
ฮะเอาอีก
ที่เป็นทองทองบาบๆอยู่เว้ย
เป็นซีดีๆด้วยเหรอ
เป็นได้กินข้าวแซ่บเว้ยอืม พี่น้องครับบรรยากาศของร้านลาบลุงดีพี่น้องมีโอกาสผ่านมาเส้นนี้นะครับพังโคนเส้นบึงการไปพังโคนพังโคนไปบึงการ
ครับผม แม่ครับ
ฟังขวามือพี่น้องพี่น้องครับอย่าลืมครับผมนะครับทุกอย่างราคามิตรภาพอิ่มแบบราชาแต่ราคาแบบชาวบ้านนะพี่น้องเด้อนะครับมาที่นี่เลยกับร้านลาบลุงดีนะครับผมแสบนัวครัวอีสานมานอกมือนี่นะครับมาแสบมานวน้ำกันครับผมนะมาพี่น้องมาเอาลุยพี่น้องลุยลุยเอาแม่จัน
ใส่ใส่เบิ่งกันนะมันแซ่บอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
จำแจวคำแรกอื้อหือพี่น้องครับ
จำแก้วคำแรก
อืม
เออตัว
กินแล้วภาพเพชรเวียกต่อที่ KCG King ครับราโก
อืม
ไปหาเสียก็บะบักพริก
คำที่สอง
อื้อหือกระเทียม
อืมพริก
อื้อหือเบิ่งจัดป่องไหมอุ้ยนี่อาจารย์นี่
กระเทียม อืม
ฮะบักพริกแล้วครับเนี่ย
เอ้ยลุยบักหลาลุยลาบตับ
อืมอืม
ลาบตับ
นี่
เอ
หวาน
ผักกระเดาให้พร้อมอืม
้ยผักกระเดาพี่น้อง อื้อหืออืมฮะลุยจัดป่องลุยเอ้ยพี่น้องครับ
ปาดเจียง
ไปได้ปะ
รสชาติสมเขาเจ้าซาเขาเจ้าลืออีหลี
อืม นี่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 ข้าวหวานนี่เฮ้า
มอง
เออ
นำเข้าไปมันก็จึงเขาแซ่บ
อื้อหืออืมเอาปะเอาเบิดไป
อือหือเอ้ยมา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 อย่ามา
รีบมาจะบอกรีบมา เฮ้ยพี่น้องครับ อืม
ปาดโถ่
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่ากินจังซี่แล้วมันจังอายุยืน
อืม
ครับ
ยืนยาวมันพันวัดษาจะได้ว่า
นะครับ
บรรยากาศของทีมงานพี่น้องครับ อือหือโอ้ยพี่น้องครับอื้อหือโอ้ยผู้จัดการมาอยู่เด้อผู้จัดการเพิ่นเดินทางเพิ่นไปล้างรถ
ครับ
เอาเขาอีขึ้นผู้ให้ตักมืออื่น
ไปมึงเลย
สิไปเมืองเลยมืออื่นพี่น้องครับหาลุงแหม่มครับมืออื่นครับผู้ให้ตากผู้ให้ตากโฮมสเตย์แล้วก็ไล่ลุงอ่าสวน
ลุงไม่
ไล่สวนลุงไม้ไล่ลุงไม้ผู้ให้ตากนะครับทางผู้เรื่องมืออื่นนะครับ อันนี้เสือสะดุ้งพี่น้องอือหืออเมจันปอง ก็จะมากินเผ็ดแต่พี่น้อง
เสือสะดุ้งกับเสือสะเดือดมันเป็นแรง
ตื่น
มันแรงกับปลาเลยบ่ได้กินบ่
อื้อหือพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับบรรยากาศครับ โอ้โหขากหลายพี่น้องเอ้ยนะครับอ่ะข่าวคอนๆเอ้าพี่น้องครับเบิ้งครับบัดนี้ อืมอุ้ยคำเขาคือคำใหญ่แต่ว่าเนี่ยพี่น้องครับเบิ้งครับ ขออนุญาตนะครับ อืมจำแจวอืมจำแจววึบมาหาเสือสะดุ้งมาเนี่ย นี่ มือสายจับกล่องบนถนัดเด้อพี่น้องเด้อพอเอาบีไปโรงเรียนครับ ครับอืมเอาพี่น้องมา KFC เอ้า มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับ อืม
เขาว่าผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บก็ว่า
ลองเบิ่งตีกินกับข้าวละซองบ่หักออกเลย
บ่เฉพาะกินกับลาบนะ
เนี่ยผักกระเดากินกับรากนกเขา ได้เมียเฒ่านี่จังร่ำรวยสมบัติตัวเพิ่นว่า
อืมดูยันปองเว้ย
ก่อยขมๆก่อน
บรรยากาศพี่น้องครับ อื้อหือนี่อืมโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องสดตัวมึงพี่น้องครับ อืม
สมเขาเจ้าซาเขาเจ้าลือเนาะร้านเนี่ยเนาะ
แม่นครับ สมสาสมลือ
บ่เนื้อเนื้อก็สดเด้เสียง
ครับเดือดสดๆพี่น้องครับ
เนื้อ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 นี่ก็สดเห็นบ่พี่น้องสังเกตได้ว่าเนื้อเนี่ยสิบ่ขึ้นมาแข็งคือหม่องอื่นเนี่ยเพิ่นสิใส่ไว้ในถังถังเย็นเนี่ยมันเย็นตลอด
ครับ ครับผม
อืม นี่บรรยากาศร้านนั่งกินเห็นบ่ปกติร้านลาบนี่สิบ่แบบนี้เด้
อืม สะอาดสะอ้าน ครับ
อันนี้โอ้นี่ร้าน
ของน้ำของในก็มีพี่น้องครับต้องผุนเอาพี่น้องเด้อมองล้างมือครับสะอาดสะอ้านนะครับบรรยากาศ
อืม อืม อืมห้องน้ำกันห้องในอยู่ทั้งพี่เด้อพี่ห้องใน
ครับผม นะฮะ
รสชาติจะดี
อืม
เนื้อเนื้อนี่ไม่สดสะอาดซุมือคือมันบ่ขาไม่ซุมือ
ครับ
คันเนื้อเก่ามานี่เพิ่นไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวขายบ่มีเฮ็ดบ่บ่ปล่อยให้พี่น้องกิน
แม่นครับ แม่นครับ บักพริกบักพริกขอพริกหน่อยนะเด้อแม่เด้อ
อ่ะพริกเบิร์ดครับ แม่ครับ
โดยโดยโดย
พริกหน่วยครับพริกหน่วย
พริกร้านนี่หวานเว้ยมันหวาน
พริกร้านนี้แซ่บแซ่บ
อืม
มันหวานครับ
พี่น้องครับมาครับพี่น้องครับมากินด้วยกันครับอื้อหือเมืองจันทร์ป่องครับครับนี่ครับเบาๆอื้อหือนะครับเมืองครับเมืองจันทร์ป่องอื้อหืออุ้ยขากหลายพี่น้องจะมันแสบสมซาสมลืออีหลีปาดพี่น้องครับผม
ครับ
อื้อหือนี่แหละเอาเอาลงบักหลาเอาลงอืมกระเทียมก็มีให้พี่น้องเอ้ยนะครับ ราคามีแต่ภาพ สมอยากบ่ได้มาหาไอ้เขาโดนเนาะอาจารย์ปองเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ปีกายเนี่ย
ครับผม นะครับ
อืมยากงานหลาย
จนหอดปีนี้
เรียนกันแล้วลงคือจังสีนั้นแหละเนี่ย
ฮะ
มือมืออื่นอีกขึ้นบ้างเลย
ครับ
ป้าเสก
ครับผม
เรามีกำหนดการเดินทางไปอ่าโรงเรียนบ้านห้วยห้อมตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณปลายเดือนกุมภาใช่ไหม
แมนแมนครับ
พี่น้องครับ ขออนุญาตบัตรค่ำเดี๋ยวใส่กล่องหนาครับ
ครับผม
สวัสดีพี่น้องครับโอ้มือนี่สายเหลืองนะครับมือนี่ปุ้ย
สายเหลืองยังเที่ยงคางครับ
นะครับ เราผมผมกับป๋าเสกพร้อมด้วยทีมงานของเสียคอปบ้า KCG King c o p r a Go ที่เดินทางขึ้นโรงเรียนบ้านห้วยห้อมเนาะป๋าเนาะ
บ้านห้วยห้อม
ตำบลแม่ค้อมตำบลแม่คง
อำเภอแม่เสรียง
อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ผมสิไปหมอบ คือโรงเรียนนั่นมันเป็นโรงเรียนของน้องสาว
แมนครับ
น้องสาวป๋าเสกพี่น้องครับน้องสาวเป็นคนกาฬสินธุ์บ่ป๋า
คนกาฬสินธุ์คนบ้านเดียวกัน
แต่ว่าไปสอนอยู่หุ่น
ไปสอนญี่ปุ่นครับ
นะครับโรงเรียนนักเรียนประมาณประมาณร้อยคนเนาะประมาณร้อยคนแปดสิบหกคน
ครับผม
ตีเป็นเสร็จรวมบุคลากรคุณครูด้วยประมาณหนึ่งร้อยคน
ประมาณนี้ครับ
นะครับมีนักเรียนกินนอนได้ประมาณอยู่ที่สี่สิบคน เครื่องต่อเครื่องอ่ะ
สิเครื่องเครื่องเครื่องต้องเครื่องพัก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 อยู่โรงเรียนหลายก็กลับบ้าน
เครื่องต่อเครื่องต่อเครื่อง ครับผม
ครับผม
อ่าสิ่งที่นักเรียนขาดบนนั้นบนดอยคือนั่นนั่นอันนี้คือนักเรียนชั้นประถมนะครับ
ครับผม
ก็มีอุปกรณ์มีผ้าห่มนะครับผ้าห่มสบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟันยาสระผมแชมพูแฟบต่างๆ แล้วก็แพมเพิร์ดเอ้ยไม่ใช่แพมเพิร์ดเขาเรียกหม้อเดชผมเนอะ
อืม เฮ้ยผ้าอนามัย
ผานะไม่ผานะไม่นะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเรียนของแก้วหน่อยพี่น้องครับใครอยากร่วมบุญกับเซียงเพียวนะพี่น้องเด้อ
ข่าวสารไปยังสี่แหละครับพี่น้อง
อืมข่าวสารอาหารแห้งมามาปากกระป๋องไข่ยังสีกะเอาติดต่อผมเซียงเพียวได้ที่
ครับ
Facebook ผมเซียงเพียวเมืองสกลนครเซียงเพียวเมืองสกลนครนะพี่น้องเด้อผมสีให้พี่น้องไปหากใครอยากร่วมบุญด้วยอยากร่วมทริปเดินทางขึ้นอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางน้ำกันพี่น้องครับ
ยินดี
ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ผมจะแจ้งพี่น้องอีกครั้งหนึ่งปลายเดือนกุมภาพันธ์จะแจ้งพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเฮ้าจังมารวมบุญเดินทางน้ำกันกับผมเสียงเพียวเมืองสกลนครสายท่านบุญพี่น้องครับอายุบันคอนยืนฮักแพ้แมงปั่นเราเล่าตลอดปีโชคดีตลอดไปคำว่าเจ็ดคำว่าจน อย่ามีแก่พี่น้องบรรเทาด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายพี่น้องครับสบายดีเจ้า โรงเรียนบ้านห้วยห้อมตำบลแม่โค้งอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้า เจอกันไปเดือนกุมภาพันธ์ครับแน่แน่ต้มเฮียไปใส่บัดนี่ฮะ
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น
แล้วว่านั่นกินหลายจนไปอุ่น
เจ้า
โอ้ย เสียทวนละจมคาดตะตะบอกมึงหมดสแตกงานของข้าแล้วหรอวะ
เจ้า เจ้าสิกินต้มฮ้อนๆหรือสิกินต้มเป็นวุ้น
ต้มเป็นวุ่นก็มาหอดเอาหอดเดี๋ยวก่อนเนี่ย
เออเออเอาฮ้อนๆกันสิกินต้มวุ้นเส้นสิเสียตัวนี่จัดให้
เออโอ้ยขอบคุณไอ้ไส้ครับผม นะครับเฮียทวนขอบคุณครับพี่ชายอุ้ยสุวาสุยะแล้วว่าสุยะเป่าแล้วสุเป่ากูตบได้หมดแล้ววะสุกุมักหอนแต่อืมเอาพี่น้องครับขออย่าบัดค่ำ
นี่ นี่ ค่อยๆสดเด้อเสียงเด้อนี่ค่อยๆสด
ครับขออย่าบัดค่ำกินเขาวนะพี่น้องเด้อนะครับมีโอกาสผ่านมาเสียนพังโคอ่าพังโคดบึงกาฬพี่น้องครับฟังขวามือมันตลาดเฮาพี่น้องสังเกตเห็นครับร้านป้ายเป็นไงร้านลาบลุงดีนะพี่น้องเด้อเห็นป้ายนี่แวะเลยพี่น้องครับนะครับและเห็นร้านนี่แวะเลยครับ ราคามิตรภาพนะครับอิ่มแบบราชาแต่ราคาแบบชาวบ้าน
ครับ
ลาบงัวขัวไก่บ้านเฮาแซ่บๆกับร้านลาบดีก็อย่าบัดค่ำกินเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผม จดจัดฝาดบุญด้วยกันครับแก้วพี่น้องแก้วอื้อหือเอาด้วยจันปองอุ้ยตาผักกาดแล้วครับนี่พี่น้องครับเบิ้งครับเมื่อมันกินผักกินหญ้าแล้วเนี่ยเนี่ย
อืมไม่ได้ครับ
อุ้ยเอาลุยจานลุยอื้อหือสมเราส่วนมากินพี่น้องครับเราก็เรากินอยากแล้ววะปลา
อืม
อืม
แก้วพี่น้องแก้วอื้อหือแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยได้กับบรรยากาศของทีมงานครับเป็นอาจารย์ป่องรสชาติ
แซ่บคือเราครับ
มาย่ำไหนกับรสชาตินี่คือเก่าอยู่เนาะอื้อหื
แม่นครับ บ่เปลี่ยนแปลงนะครับแซ่บเหมือนเดิม
อครับผมครับ
อืม
กับร้านลาบลุงดีพี่น้องมีโอกาสมาเส้นทางบึงกาฬมาพังโคนเส้นพระโคนมาบึงกาฬนะครับพี่น้องครับเห็นร้านลาบลุงดีเห็นป้ายตรงนี้พี่น้องอย่าลืมแวะด้วยพี่น้องเด้อนะครับ บริการทุกระดับประทับใจยิ้มแบบรสชาติแต่ราคาแบบชาวบ้าน
ครับ ครับผม
นะฮะเจ้าแสบน้ำกันนะครับม้วนๆน้ำกันกับบรรยากาศของทีมงานเฮานะครับ ตุ่มตำฝาดบึ่มจวดจาดฝาดบึ่มน้ำกันนะครับ อืมคักหลาย เอื้อนพี่น้องบอกพี่น้องนะจันป่อง
อืมอันผู้ไกลไปไกลมากก็อย่าลืมนะครับเด้อ
อืม
ร้านลาบลุงดีครับ
ครับ
จากห่างจากข้าวโคตรประมาณสามกิโลกว่าๆครับ
ครับ
ครับอยู่ขวามือครับถ้าไปทางพระนอนนิวาสอยู่ขวามือ
อืม ครับแมนครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับมาพี่น้องทั้ง FC ทุกคน
ว่าจะเป็นเนื้อสด เนื้อสด เนื้อสดก็มี
เนี่ยสวนก็มีครับ
เออนะครับ ขายปีขายหนองบ้านเฮา
ครับ
นะครับ มาพี่น้องครับ มาครับ แวะมาได้ครับ กับร้านลาบลุงดี
ครับ
แซ่บๆน้ำกันหมองนี่แหละกับความแซ่บของหนวดของเรื่องราวของลาบเนาะจานเนาะ
ครับผม
อืมนะครับ ผมเปิดกลางวันพี่น้องครับกลางคืนมาเปิดได้พี่น้องเด้อเปิดเฉพาะกลางวันนะครับ กลางคืนอาจารย์ปองสิเปิดบัดเนี่ย
อืมห้าล้านเป็นยังไงก่อนเฮ้ย
เออ ลาบลำเพิ่น
โอ้
ร้านมหาลาบคือร้านเฮาร้านมหาลาบสายจวด
อืมครับ ครับ
มหาลาบสายจวด
เนื้อสดคือกันได้จานป่องแม่งคือเนื้อสดคือกัน
เนื้อสด สาขาสองลงดีล่ะ
ไม่เชื่อเยอะไป
หากมี หากมีเวลาหากหาเมื่อเมื่อไหนเมื่อเศร้าเลาะ
ครับ
จังสิจอจัดฟาดบุ่มน้ำกันนะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องครับอ้าวพี่น้องครับมาครับมาแสบมานอนกันพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้กับร้านลาบลุงดีครับผมแก้วพี่น้องแก้วเมื่อน่ะสิให้พี่น้องไปแสบเป็นว่าวงไหนก็ค่อยติดตามกัน
ครับ
สำหรับวันนี้อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับป๋า สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับโรงเรียนบ้านห้วยห้อมตำบลแม่โคงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้เฮาจะเดินทางคือได้มอบให้กับอุปกรณ์การอุปกรณ์การเรียน
ครับ
พอจะเป็นเรื่องเล่าของ
เสื้อผ้า
อ่า
ข้าวสารอาหารแห้ง
ข่าวสารอาหารแห้งว่ามาปลากระป๋องยาสีฟันสบู่แฟบเรื่องราวของผ้าห่ม
แม่นครับ
นะครับให้กับน้องๆนุ่งนักเรียนเนาะป๋า
แต่ว่าส่วนส่วนมากเนี่ยเรื่องที่ขาดแคลนก็คือพวกข้าวสารอาหารแห้ง
ครับผมครับ
เพราะว่านักเรียนประจำหลาย
อืมพี่น้องท่านไหนอยากร่วมบุญกับเซียงเพียวกะเอาติดต่อเซียงเพียวมาได้นะพี่น้องครับผมหรือว่าจะร่วมทริปด้วยการเดินทางการติดต่อเซียงเพียวได้
ครับผม ติดต่อเข้ามาครับ
นะครับเราจะไปด้วยกันนะครับผมที่โรงเรียนบ้านห้วยห้อมตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ